สวัสดีค่ะ วารีสายน้ำชาแนลค่ะ
ดูพี่น้ำหนึ่งนะ
อ่าน้ำหนึ่งเจอเห็ดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บเห็ดค่ะ
กูทำไมไม่เรียกพี่น้ำหนึ่งล่ะ
อ่าพี่น้ำหนึ่งดึงมาก็ต้องเอาดินมันออกด้วย เดี๋ยวให้กูทำให้ดำทำให้ดูนะคะ
เอาออกได้แล้วค่ะ นี่พี่น้อง
เยอะเลยนะคะ นะคะ อืมต้องเอาดินออกก่อน เอาดินออกทิ้งไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยววันหลังมันจะขึ้นมาอีก
ฮะ ทิ้งไว้ไหน
อืม
ตรงนี้
ก็เรียกเห็ดอะไรนะ
พี่น้อง
เห็ดปวกเหรอ
หนูเคยดูคลิปเขา
เห็ดตอนเย็นใช่ไหม เห็ดเห็ดแมลงใช่ไหม
ใช่ อันนี้เต็มเลย อุ้ย
โอ้เก่งจังเลย
<laughs> ช่วยกู น้ำโตมาน้ำหนึ่ง ถ้าใคร อุ้ย
เราไม่ได้พ่นยา กินได้นะคะ ไม่ไม่ไม่ใช่เห็ดพิษนะคะ
ใช่เห็ด กูหนูเคย
เห็ดกินค่ะ
นี่เห็ดกินนะคะทุกคน หักแล้ว ทิ้งแล้วมันจะเป็นต้นอื่นต้นใหม่ใช่ไหม อันเล็ก เห็นองค์ โอ้โหย น่ากินมากทุกคน
อืมน้ำหนึ่งเก็บตรงนั้นนะ
โอเค นี่
กูเหยียบถูกเมื่อกี้อ่ะ
ไม่เป็นไร ถ้าเหยียบแบนเดี๋ยวมันจะเป็นต้นอื่นต้นใหม่ใช่ไหมกู
ใช่ค่ะ เนี่ยสวยมากเลยเห็นไหม
หมดแล้ว
สวยมากเลย
ตรงนี้ ไปเก็บ กูนี้นี้นี้ให้หนูเก็บบ้าง มีอีกไหม
นู่นไง
นู้นเต็มเลย โอ้ย ของแท้พี่น้อง อุ้ย เราเจอ
เอาดินออกด้วยนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้มีอีกไหม
ไหนขอดูหน่อย
ไม่มี ตรงนี้ไม่มี
รอให้มันนานๆก่อนถึงจะเจอ โอเคไหมคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยชนหัวกัน ไปเก็บต่อ อุ้ย กูตอนเมื่อวันที่เพื่อนแม่มาตรงนี้อ่ะแล้วก็ขนมหนูหกไปตรงนี้ตู้ไปเลย
ค่ะ อย่าบังค่ะ หนูอยู่ทางโน้นสิ
โอ้อันนี้มันหักไปแล้ว เมนูไม่ได้
อยู่ทางโน้นสิคะ อ่ะหนูส่อง
ฮะ
หนูส่อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูด้วย ดูกล้องด้วย ถือไว้ส่อง
กูดู กูเอาตั้งเท่าไหร่ฮะ กูดูเท่าไหร่ฮะ กูดูเท่าไหร่
เดี๋ยว
กูเอาเท่าไหร่
เดี๋ยวกูเอา
เอา เม็ดเท่าไหร่ฮะ เอาเม็ดเท่าไหร่กู
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเยอะอยู่เนี่ย
ไม่หนูจะเอา เยอะๆพอแล้วพอ กูถือ พอแล้วให้หนูเก็บบ้าง
โอ้ยเยอะแยะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะแยะเลยนี่ไง เดี๋ยวกูเก็บลึกๆนี่ก่อน เข้าใจไหมคะ
อ่ะ
ถือให้กูค่ะ
ค่ะ หนูเสียสละ
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวตั้งให้ เดี๋ยวตั้งไว้แล้วเนาะ
กูขามันไกลเกินอ่ะ
ไกลเกินเดี๋ยวกูเก็บค่ะ
งั้นหนูให้หนูเก็บไกลๆด้วยก็ได้ โอ้กลิ่นเหมือนปลาอ่ะ ให้หนูเก็บ เองนะ นี่มีอันเล็กๆจิ๋วๆด้วย อันใกล้ๆให้หนูเก็บเองค่ะ นี่ค่ะ กูทางนู้นมีไหม
ไม่มีค่ะ
ให้หนูเก็บ โอ้โหได้เลยเยอะมาก ดูครับพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย ดูนี่ครับพี่น้อง ได้แล้ว เยอะมาก
พ่อกูกินแล้ว พ่อกูยำแล้ว
ไม่พอให้มันหมดหมดก่อนถึงจะพอกินแบ่งกัน เอ้ย เดี๋ยวก่อน ได้มาแล้วค่ะ กูดูนี่ โอ้ ให้หนูถือ พอแล้วพอแล้ว
ยังไม่หมดนะ
หมดแล้ว
ไม่หมด
ครูขาเงียบๆนะเขาประกาศอยู่โอเคไหม
โอเคค่ะ
อ่ะ หนูไปฟังประกาศก่อนนะแป๊บนึง หนูเก็บเสร็จยัง ครูคะหนูขอไปปั่นจักรยาน เล่นได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ค่ำแล้วค่ะ
ยังไม่มืด แป๊บนึงเดี๋ยวก็เสร็จแล้วหนูเล่นสิบนาทีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้ยเยอะเลยค่ะ เพื่อนๆขา
แปด
เป็นเห็ดอะไรคะ
ครูคะ น้ำขอเล่นแปดนาทีได้ไหม
เพื่อน YouTube ช่วยบอกหน่อยได้มาตอบหน่อยได้ไหมคะ ว่ามันคือเห็ด อะไร
ครูเดี๋ยวหนูไปเอาจักรยานมาเล่นตรง ข้างล่างนะ
แต่ทางแอดเรียก เห็ดยามแลง นะคะ เห็ดยามเย็นค่ะ มันหลบอยู่ มันหลบอยู่ตาม ใต้
ครูน้ำไปเอามาแล้วนะ
ต้นหญ้า โอ้ย มีเขียดน้อยด้วย คราวนี้คงหมดแล้วนะคะ
ครูคะ
ค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ น้ำหนึ่งอยากจะปั่นจักรยานแล้วนะคะ ต้องไปส่งหน่อย รับปากไว้เมื่อตะกี้นี้นะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้วารีสายน้ำชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ